เป็นจังไดค่ะ อิ่มบ่ท้องคือปรุงแท้ พี่ ควายมันมีจุดขาวๆเต็มเลย พันธุ์ไหนเนี่ย
เออเอาตัวนั้นไปก่อน
เดี๋ยว
ไปไหน แม่กล้วยบอก
ถามหนูติแม่ ถามหนูบ่ หนูจอบเบิ่งควายงามแม่เหรอปล่อยจักโตบ่ค่ะ
โอ้ยพอปล่อยไปแล้ว
โตพุ่นเด้โตแรกๆไหม
ปล่อยแล้วพูดไปบางกอกไงเด้อ
เด้ ของใหญ่เด้ของใหญ่เด้แม่
ของไงนั่นนั่นนั่นอยู่ไปร้านค้าไม่ยายโกน่ะ
ซื้อแม่โกบ่
สิบกว่าแม่ยายนวล
แม่ยายนวล
นวล
นั่นไหมแม่พุ่นไหม
แม่ปล่อยไปแล้ว
เด้
เออนี่มูนี่เอาไว้ เอาได้เหนื่อยๆอยู่นี่เห็นบ่
แม่ปล่อยไปตัวผู้ตัวแม่
ต้มหนึ่ง
พร้อมหนึ่งเลยบ่ แม่หนูอยากรู้ว่านี่แม่ตัวแรกไหมแดกหนูบ่นี่
ไปบ่
เพิ่นอันหายบ่
หูคือหยัง
แม่
พูดเฮ็ดซื้อเฮ็ดบ่น่ะ
เฮ็ดหยังแม่นี่
เฮ็ดตะไคร้ตัวน่ะ
ว้ายขายโลเท่าใดนี่
โล60เอาไปเลยอยู่นี่
เอา ติ
บ่ต้องสั่ง
ว่าสั่งแม่นเหมือนเล่นบ่60
เออ
บาท โอ้ได้ฮอดอันเฮ็ดได้ฮอดเบิ่งควายบัดนี้ แม่แม่แม่
พูดขอกมันขอกไงอยู่สวนพูดเด้อ
นี่แม่ซื้อวางได้ก่อนนี่ซื้อวางได้ก่อนหนูนำไป
พูดออกไปขอกนั่นแม่อยู่นอกน่ะ
ไปอันฝากรถพุ่นบ่
พูดฝากรถไปอีกนั่นมันมีสวนขอกล้วยอยู่หันออกไปหาแม่อยู่หัน
เต้เลี้ยวขวาบ่จ้ะ
ฮะเออเลี้ยวขวาตรงไปอีกไล่รถไปอีกคุณแม่ลูกแปะทางดำผุดเด้
เลี้ยวขวาบ่จ้ะ นี่แม่ นี่แม่แม่ แม่นี่แม่แม่แม่นี่แม่มันท้องบ่นี่
ว้าวสิออกไปไหมนี่
ติ
ลูกที่สองมัน
ให้ซาตัวนี้ หนูมาขนมันไหม
มาขนมันจังได
<laughs> อย่าเลี้ยวเบิ่งกันได้ <laughs> เปล่า
ไปมาไป
อุ้ย
มันผิดกิน
เต้ ได้กินควายน้ำกันบ่แม่อันขนคือเป็นจุดๆจังซั่น
ขนบ่มีอันเพิ่นมีทองแล้วเพิ่นเป็นด่างๆหมดจ๋อเพิ่น
อันนั้นที่เป็นด่างๆขนเป็นจังไดแม่
หมดจ๋อ
ว่าด่างๆตรงขนสีขาวๆมันน่ะแม่
เออหมดมันกัดมัน
ก็เลยขนมันก็เลยเป็นสีขาวน้ำเตะ
เออมันผิวก็เลยด่างๆ
บ่ที่มันเป็นขนแหม่คือจังเฮาเป็นอันขนดอนขนหยังแซมๆนี่แหม่
เป็นกล้วยดอนบ่ เพิ่นท้องแล้วเพิ่นก็เลยอันเป็นจังซั่นเป็นด่างๆ
ด่างขนน้ำเลยอ่ะ
บ่ บ่นะขนบ่ด่าง
ขนมันแหม ขนมันเป็นจุดแต่ละขนนี่มันสิเป็น มีขนออกมาสองสามเส้นเราเป็นขนขาวๆบ่แม่นดำๆเป็นแสกๆโอ้ย
โอ้ บ่ จักแล้วแม่บ่ได้สังเกต ก็จังซี่แล้วมายามมื้อเช้าก็ย่อยๆไปจังซี่ล่ะ
ติ
ไปสามขอกสี่ขอก
น่าจะวางได้กันตอนนี้
นี่แม่ยายนางนี่เฮียนอยู่
แม่ยายนาง
นี่ลงขวดไปนี่ก็แม่นแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวหนูกลับมาเด้อ
เออนี่ลงขวดไปนี่มันมีอยู่ซ้ายมือนี่
ค่ะ
เออ
บ่ปล่อยจักโตตัวน้อยๆเนี่ยก็บ่ปล่อยติแม่
ปล่อยไปแล้วแม่วันเดือนก่อนนี่
เฮ้ ของคอกไผก็อีกผู้หนึ่ง
เฮียนแม่ยายนวล
ค่ะ
บ้านก็เฮียนแม่ยายค่ำเฮียนแม่ยายอะมีหลายไปนำกันหลายสี่คอกเด้
หลายตัว แม่โตสูงสูงมีบ่คอกใด
เฮียน
แม่ยายนวลนั่นบ่
งามเลย
ไปก่อนเด้อแม่ เดี๋ยวกลับมาเอาเห็ดใส่ถุงไว้ถ่าหนูเลยจ้า เดี๋ยวสิอันถ่ายทำคอกของแม่นวลมาให้ โอ๊ย ย่านมาอะไรก็อ้าย ย่านอย่างโน้นแล้วกัดข่อยเด้อ พี่ดูหน่อยว่ามันจะคาบขาดูไหม กลับไปลูกไป เอาถือกันแต่กับควายได้หมา เฮาบ่ถือได้ลูก คอกแม่นวล มีแต่ตัวใหญ่ๆ สูงๆ พะนะ ป่ะ เดี๋ยวเฮาไปส่งร้านนั่นแล้วเฮาก็เลยแวะ เฮาจั่งสิแวะไปเบิ่ง
ไม่ได้เลยเนาะ
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
หายใจออกมาเป็นควาย
พี่รู้ไหม หนูน่ะ คือไม่มีใครรักแล้ว ตอนนี้ก็เลยต้องไปรักควาย เข้าใจไหม เออ ถ้ารักควายแล้วถ้าบอกว่ามา มาลูกมาเนี่ย มันมาซบตักหนูเลย
จ้า
ขอเขามาเบิ่งได้บ่ค่ะ เย้ย
แม่น
อันเบิ่งแล้วก็สิถามคือเก่าได้บัดนี้ ปล่อยบ่จ้า ปล่อยบ่ ปล่อยบ่
ปล่อยไปเบิดละ
ฮะ
ปล่อยไปหลายตัวแล้ว
ปล่อยอีกบ่
บ่ มีแต่แม่ม่าน
ฮะ
มีแต่แม่ม่านเบิด แม่นี่ก็สิออกอยู่เลย
เอ้ย
ให้ 70,000 แล้วบ่ขาย
คือบ่ขายเนี่ย
ว้า เจ้าจะซื้อ 70,000 ไป เจ้าก็ซื้อทำนี้บ่ได้
อ๋อ
ตัวนี้บ่ได้ ตัวนี้แค่ไป
ทับตัวใดไว้พ่อ
ฮะ
ทับตัวใดไว้จ้า
ทับแสงอาทิตย์เลย
แสงอุทิศ
แสงอุทิศนี่อยู่ทางใด
ผมว่าเป็นกล้วยมาจากทางมหา
ทางมหาชนะชัย
รอเสีย รอเสีย
อันบ้านเฮานี่คือบ้านอันหนองบัว บ้านหนองบัวน้อย อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ตัวนี้เขามาให้แล้วบ่ขาย
ใช่ ให้ 70,000
ให้ 70,000 นี่บ่ขาย บ่ขายแล้วผม
100,000 ให้บ่
บ่
ว้าย
ผมมีราคา
ถ้ามันคลอดออกมาแล้วล่ะ
ผมมีราคาเพื่อตัวนี้
นี่เจอแล้วนี่ไม่มีราคา เย้
อ๋อ ไหนดูดิ
สองหมองพ่อ
ไหนดูซิ
พ่อขอชมหน่อยนะคะ คนสวย
เอ้ย คุณนะ
ได้กี่ลูกแล้วก็พ่อ
บอกว่าเท่าไหร่จะลูก
สูง
อ๋อ บอกอันนี้ลูกแรกบ่คะ
มีบางตานี่วะ
พ่อสูงเท่าไหร่
มีบางตา
เจ้าสูงเท่าไหร่
170
170 อันยืนเทียบเบิ่งกันนะ
ตัวนี้
เจ้าคิดว่า
ตัวนี้มันก็ 145 เลย
เอ๊ะ
ได้จักปีละ 3 ปีกว่าปะ
3 ปี
3 ปี
กว่า
3 ปีกว่า
หมูก็ยัง
ไม่ยังลูก ยังค่ะ
เพื่อแบบตัวให้เอาพี่ อยากไปขึ้นตัว
ก็สิใส่รองเท้าจักบาทก่อนสิเข้าคอกควาย
บ่มีหยังดอก
ชื่อว่าจั่งใดก่อ
ตัวนี้บ่
บ่จ้า เจ้าของนี่ล่ะ
โอ้ย ชื่อจริงคือชื่อเล่น
<laughs> ชื่อเล่น
เอาชื่อเล่น ชื่อจานโลด
ชื่อจาน เออ ของอีพ่อจาน เดี๋ยว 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 บ่ได้ผูกไว้
ใกล้แบบนั้นแม่ สวยแม่นี่ เออแบบนี้แหละสวย
เห็นไหม
มันนั่นมันมวยหน่อยมันตื่น
นี่
เออ ไม่ต้องเข้าไปแบบนี้แหละสวย
มันถือกินแป้ง
อ๋อ
กำลังสิเบิ่งความสูง
นั่นเนี่ย มันหันหน้ามาพอดี
เออ กำลังสิเบิ่งความสูงนะ
ขอถ่ายหน่อยลูก ขอถ่ายหน่อยลูก มีแต่ โอ้
คิดว่าอันสูงประมาณเท่าใดค่ะ สามตัวแม่นี่
โอ้ย งวดประมาณ 140 145 เกิน
เด้อจ้าเด้อ รู้อยู่ว่าบ่ผูกเชือก เฮ้ย
โอ้ เพิ่นล้อมไว้อย่างนี้
ข่อยปีนออกอย่างไวเด้นี่ ปีนออกใส่วิชากังฟูทันทีเลยเด้ คันเจ้าแล่นใส่ข่อยเดี๋ยวนี้
พ่อ อันเนี้ยนาน
บ่มีราคาเลย
ฮะ
มีราคาอยู่นี่ มีแม่ม่านเบิด
เออ บ่มีราคาก็บ่เป็นหยัง มาถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่ง
นี่ลูกของตัวแล้ว
ป๊าด เอาเงินไปไว้ไสนี่ หกตัวแล้ว
ควายเราอยู่นี่นั่นก็เป็นควายบ้านๆอยู่ <laughs> ใจเย็นลูก อันเป็นควายบ้านๆอยู่ แต่ว่าหังอ้วนคักอ้วนแน่พุ้นค่ะ
ควายบ้านๆ
เออ
หมูสูงหมูใหญ่
เออ
ปานกลาง ควายปานกลาง
แต่ว่าอยู่ข้างในนั่น 40 ขึ้นทุกตัว อ่ะ แจ้งๆนี่ได้บ่จ๊ะนี่ นี่หม่องแจ้งๆ
บ่ไป
โอ้ยข่อยมัก
บ่ไป ยังว่า
บ่ไปแล้วเลย
ป๊าด
มาหันหน้าทางนี้
ป๊าด อ้วนคัก วิธีการเลี้ยงควายอ้วนจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดคะ
โอ้ย แล้วแต่มันธรรมชาติสิเจ็ดสิว่าจั่งใด
ได้หยังเป็นอาหารมันเช้าเว็นแลง
มีแต่เฟียงแล้ว
กินเฟียง
เออ
เพิ่นบ่ทันให้จักโตแม่
นั่นล่ะ เพิ่นเอาออกสามโตที่
ติ โตใหญ่บ่เพิ่นเอาออก
เอาออกแม่ใหญ่ๆ
แม่ใหญ่คือกัน
สาวๆ สาวๆ คู่หนึ่ง
เออ แต่เสียดายเนาะ หนูคือมาช้า เดี๋ยวเที่ยวรุ่นหนูสิมาถามแม่ใหม่เด้อว่าคอกนี่มีหม่องใดอีก ว่างหั้นนี่ไปบ้านผู้ชื่อว่าจาน จาน
เออ จาน
จ้ะ นวล จานนวล
เออ
ค่ะ
บ้านคอกแม่ยาไปเบิ่งละไป
บ่ทันได้ไป ฟ้าวส่งของ เที่ยวรุ่นจั่งสิมาถามแม่ว่าเพิ่นอยู่หลังใด
แม่ยาบอก
จ้า
นี่ละเห็ดมันจูมมัน
ติ โอ้ ได้กิน นั่นเห็ดละ สีขาวนี่เห็ดหยังแม่นี่
หัวนะ ผู้บ่กินกับบ่กิน
ติ
จ้า
ขอบคุณค่ะ สำหรับเห็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเห็ดเมียปนก่อน จ้า